จังหวัดร้อยเอ็ดมหาวิทยาลัยราชพัฒนร้อยเอ็ดจัดพธิธีรับพระราชองค์การโปรต้าโปรกระมอมแต่งตั้งอธิการบดีมหาวิทยาลัยราชพัฒร้อยเอ็ดวันที่28มิถุนายน2568เวลา10นาฬิกา45นาทีณอาคารอาเนกประสงค์มหาวิทยาลัยราชพัฒนร้อยเอ็ดนายพิชยาตุรสองรอผู้ว่าราชการจังหวัดร้อยเอ็ดให้เกียรติเป็นประธานในพิธี รับพระบรมราชองค์การโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมแต่งตั้งผู้ช่วยศาสตราจารย์ดรวิชิตกรมมันตะคุณดำรงตำแหน่งอธิการบดีมหาวิทยาลัยราชพัฒน์ร้อยเอ็ดนักเบื้องหน้าพระบรมฉายาลักษณ์พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวในการนี้ศาสตราจารย์พิเศษธงทองจันทรรางสุขนายุสภามหาวิทยาลัยราชพัฒน์ร้อยเอ็ดพร้อมด้วยคณะกรรมการสภามหาวิทยาลัยคณาจารย์เจ้าหน้าที่ แข่ผู้มีเกียรติและนักศึกษาเข้าร่วมแสดงความยินดีในพิธีอย่างพร้อมเพรียงผู้ช่วยศาสตราจารย์ดรวิชิตกัมมันตะคุณกล่าวสํนึกในพระมหาการุณาที่คุณเป็นลดพ้นพร้อมแสดงเจตนาในการปฏิบัติหน้าที่อย่างสุดความสามารถเพื่อพัฒนามหาวิทยาลัยราชพัฒร,ร้อยเอ็ดให้เป็นศูนย์กลางทางวิชาการของท้องถิ่นและติดบัณฑิตที่มีคุณภาพสู่สังคม ผู้ช่วยศาสตราจารย์ดรวิชิตกรมมันตคุณสำเร็จการศึกษาระดับปริญญาเอกศึกษา,าศาสตร์ดุษฎีบัณฑิตสาขาบริหารการศึกษาจากมหาวิทยาลัยขอนแก่นระดับปริญญาโทคุรุราศาสตร์มหาวิทยาลัยบัติสาขานิเทศสาสตร์ศึกษาและพัฒนาหลักสูตรจากยุราลงกรณ์มหาวิทยาลายัยและระดับปริญญาตรีครุาศาสตร์บัณฑิตสาขาการประถมศึกษาจากมหาวิทยาลัยครูอุบลราชธานีพิธีดังกล่าวจะขึ้นด้วยความเรียบร้อยและ สมพระเกียรติแสดงออกถึงความจงรักภักดีและความพร้อมของมหาวิทยาลัยราชภัฏรอยเอีดในการขับเคลื่อนพันธกิจเพื่อการพัฒนาท้องถิ่นและประเทศชาติอย่างยั่งยืนคมกริบพวงสีเคนข่าวภาพจังหวัดรอยเอีดพีพีนิวไทยแลนด์วายงาขายที่ดินเปล่าอำเภอบางละมุงจังหวัดชนบุรี ที่ดินอยู่ตรงข้ามกับหมู่บ้านจัดสรรใกล้มอเตอร์เวย์ขาเข้าพัทยาระยองกรุงเทพทั้งหมด12ไร่1งาน60ตารางวาเสนอขายไล่ละ6ล้าน5แสนบาทที่ดินสวยทรัพย์ดีราคาถูกสนใจติดต่อโทร098 389 4577หรือโทร099 349 6 88 idline ต้น ton 0648370198ขายที่ดินด่วนขนาด9ไร่3งาน35ตารางวาอำเภอบางละมงจังหวัดชนบุรีติดกับหมู่บ้านจัดสันที่ดินอยู่ตรงข้ามน้ำไฟสะดวกฉนดลอยพร้อมโอนเสนอขายเหมาราคา45ล้านบาททวน ที่สวยทำเลดีเหมาะสาหรับทุนที่ต้องการหาที่ใกล้ๆตัวพัทยาสนใจโทร098 389 4577หรือ099 349 6888ไฮนดีไลน์ต้น064 837 0198สวัสดีครับขายที่ดินเปล่าขนาดพื้นที่102ไร่อยู่จังหวัดปทุมธานี ที่ดินแปลงนี้มีความสวยงามอยู่ติดกับมหาวิทยาลัยชินวัฒน์อยู่ใกล้กับไทยคมใกล้กับซีพีด้านข้างติดกับที่ดินของท่านในวินชิดชอบหน้ากว้างติดถนนคอนกรีต500เมตรการสัญจรสะดวกสบายทางเข้าออกเข้าได้หลายทางเหมาะที่จะลงทุนสร้างโรงงานหรือโกดังหรือหมู่บ้านจัดสรร เราเสนอขายในราคาไล่ละ1ล้าน3แสนบาททวนสนใจติดต่อโทร098 389 4577หรือไลไอดีต้น0 6 4 8 3 7 0 1 9 8ด่วนครับเสนอขายที่จัดสรรในการเคหาน้องจอเขตน้องจอะกรุงเทพมานครมีขนาด19.5ตารางวาราคาประเมิน6,500บาท ต้องการขายในราคา400,000บาทลูกค้าท่านใดสนใจติดต่อสอบถามได้น้ำไฟประปาพร้อมพร้อมปลูกสร้างได้เลยสนใจโทร0983894577หรือโทร0993496888ไ idline ton0648370198 ขายที่ดินด่วนจำนวน46ไร่ติดถนนเส้น24สายโชคชัยเดรุดมถนนสีเลนติดกับโรงสีข้าวไพรบึงติดกับเต็นรถมือสองที่ดินแปลงนี้อยู่ที่อำเภอไพรบึงจังหวัดศรีสะเกดฝั่งตรงข้ามเป็นปั๊มน้ำมันปตทเหมาะสำหรับที่จะสร้างโรงงานหรือปั๊มน้ำมันทำเป็นลานจอดรถก็ได้หรือทำเป็นลานรับซื้อมันสำปะหลังหรือ,อยางพาราก็ได้ขายในราคาไร่ละ1ล้านบาท สำหรับทุนใดสนใจติดต่อสอบถามมาที่เบอร์โทร0983894577 0993496888 idline ton068370198 4ขายกิจการร้านอาหารพร้อมที่ดินและบ้านพักอาศัยติดแม่น้ำโขงวิวสวยบรรยากาศดี าสำหรับทำร้านอาหารหรือโรงแรมตัวบ้านมีสาห้องนอนแ่วครบทุกห้องพื้นที่ใช้สอยสามชั้นขนาด428ตารางวาร้อมร้านอาหารรองรับลูกค้าได้200คนทั้งงโองแอร์และโซนชมวิวจิจการเปิดมานาน16ปีมีลูกค้าประจำทุกวันเราะอุปกรณ์ครบเดินหน้าต่อในทันทีท้ายเทีย